นี้นะครับผมก็จะมาทำการแต่งตัวนะครับก่อนที่จะออกไปเที่ยวนะครับ วันนี้เรามีนัดเที่ยวคาเฟ่กันนะครับผมเป็นคาเฟ่อยู่แถวๆกรุงเทพนะครับผมเราก็ได้เดินทางด้วย MRT นะครับผมทั้งหมด 105 บาทนะครับเพื่อที่เราจะไปลงที่สถานีสามโคกนะครับผมแล้วเราก็จะนั่งแท็กซี่ไปต่อนะครับ วันนี้เราได้ คู่หูมาเป็นน้องตั้นของเรานะครับ ผมเพิ่งเปิดประสบการณ์ไปคาเฟ่ครั้งแรกของน้องเขานะครับ มาถึงแล้วก็จะให้ดูบรรยากาศ รอบร้านนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ดูหรูดูแพงนะครับ ทางนี้ก็ได้ทำการเลือกเมนูนะครับ ผมว่าจะรับประทานอะไรดีครับ ส่วนผมก็ จะแพนกล้องไปรอบๆนะครับผมจะให้ดูบรรยากาศว่ามันผ่อนคลายแค่ไหนนะครับ สำหรับคนที่ชอบเที่ยวนี่แบบธรรมชาตินี่น่าจะชอบมากเลย ในร้านก็จะมีน้ำตกเล็กๆนะครับผมแล้วก็มีละอองมากมายนะครับ เพื่อแบบให้ความเย็นและความชื้นนะครับทำให้บรรยากาศดูร่มรื่นนะครับ สไตล์แบบคาเฟ่อยู่แถวๆเขาใหญ่ละครับ แล้วก็มีน้องปลาด้วยนะฮะแล้วก็มีจุดเช็คอินมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปกับน้องนกของเรานะครับ ผมน้องก็จะนิ่งๆ ให้จับแบบง่าย ๆ อย่างนี้เลย สวัสดีครับคุณปีเตอร์ จากนั้นเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ มาถึงจุดไฮไลท์ของเรานะครับ เป็นน้ำตกที่นักท่องเที่ยวที่ชอบเช็คอินกันบ่อยๆนะครับเราก็จะเดินดุ่มๆไปนะฮะเพื่อจะได้ไปถ่ายรูปนะครับ ผมเช็คอินนะฮะนี่สวยมากๆเลยครับ ผมระหว่างนั้นก็มีเจ๊จมอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ผมก็ไม่สนครับ ผมจะถ่ายอย่างเดียวนะฮะนี่เรื่องของคุณนี่แล้วน้องก็จะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นวิดีโอนะฮะ นี่บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นมากครับผมนี่มีฟองอากาศนี่มี ฟองอากาศเหมือนอารมณ์เหมือนน้ำพุเลยฮะนี่บรรยากาศก็สวย สวยมากครับนี่สวยทั้งสวยแล้วก็เย็นมากๆครับเพราะมีละอองน้ำจากน้ำนี่ครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบว่าชอบคนที่ชอบถ่ายแบบลง story นะครับผมสำหรับที่นี่เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบมานะครับคาเฟ่สไตล์แบบนี้นะครับผมแนะนำนะครับผมบ้านสวนสาทรคาเฟ่นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊าย